สวัสดี
1 2 3
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะไร่แบล๊คเบอร์รี่กับพี่น้อง มาแล้วแล้วค่ะ
สวยไหมสวยไหม
มาแล้วแล้วมาชิมด้วยกันนะคะสวยๆเลยเปรี้ยวๆส้มๆหวานๆฉ่ำๆ
นี่สวยไหมสวยไหม เอาลองชิมสิลองชิมสิอร่อยหรือเปล่า อุ้ยอร่อยใช่ไหมคะหวานใช่ไหมคุณพี่คะไม่เห็นปากเลย พอแล้ว คุณพี่พอแล้วค่ะคุณพี่ อร่อยใช่ไหมคะดูหน้าสิ
หมูตายเลย
โอ้ยคุณพี่ โอ้ดูสิลูกนี้ใหญ่มากคุณพี่ขาดูสิ
เนาะเห็นแล้วแหมมัน
นี่
แต่มันเก็บมันนะพูดถึงว่า
เห็นแล้วอยากเก็บเนาะเห็นแล้วสนุกสนาน
ใช่เห็นแล้วมันแบบน่าเก็บ
เอานี่จะป้อนเนี่ยป้อนเอาอ้าปากอันมา
คุณพ่อค่ะคุณน้องค่ะขอบคุณนะคะ
อ้าปากค่ะ
จับน้อง เปรี้ยวหายค่ะเหลือแต่มัน
หวานหาย
หวานหายเหลือแต่มัน
หวานไปหมดเหลือแต่เปรี้ยว
เหลือแต่เปรี้ยว
สุดยอดเนาะแต่ว่ามันเยอะจริงๆเนาะ
เยอะสิเขาปลูกขายอะ
เยอะมากทุกคน
โอ้ย
ดูสิมือเขาอ่ะพอแล้วเอามือมา
เอาแค่นี้เหรอมันจะไม่เต็มมือนะ
มาถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คืออะไรคะคุณพี่ขา
ไอ้แบล็คเบอร์รี่ พี่น้อง มุดเข้าไปมุดเข้าไปลูกใหญ่ๆ
เดินเข้าไปข้างในคุณพี่ขา
โอ้ยหล่นหล่น
นี่
คุณน้องค่ะ
ไหนไหนโชว์สิ ไหน ทั้งบลูเบอร์รี่ทั้งแบล็คเบอร์รี่ค่ะคุณพี่อู้ชิมสิคะ
ตกลงจะเอา
ชิมยกขึ้นสูงๆค่ะพี่ อ่ะชิมอร่อยไหม ชิมเป็นเม็ดๆคุณพี่ไม่ต้องชิมขนาดนั้น
ตะกะ
ทุกคนมาเด้อชิม
ตาลีตาลาน เห็นไหมเนี่ย
เราจะต้องชิม เห็นไหมคะเห็นไหมคะเยอะไหมคะ
เยอะไหม เปรี้ยว
<laughs> เอาชิมลูกดำๆสิ
เปรี้ยว
มีคนอยากจะดูกินลูกดำๆว่ามันอร่อยขนาดไหน
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหัวเคสันหัวคอน
หันหน้ามา อร่อยใช่ไหมฮะ
เปรี้ยว
ดูลูกอย่าเดินถอยหลังไปเดินถอยหลังไป
ทำไมมันไม่หวานเหมือนเลยนี่เป็น
มันยังไม่สุก
ดำขนาดนี้ยังไม่หวานยังไม่สุก
ใช่มันยังไม่สุกดีเนี่ย
โอ้ตายตายตาย ไม่เหมือนแบล็คเบอร์รี่ป่าเนาะแบล็คเบอร์รี่ป่า
แต่แบ ล็คป่ามันเริ่มอันนั้นแล้วทุกคน
ถ้าแบล็คเบอร์รี่ป่านี่หวานโชะเลย
มันเริ่มงอมแล้วอันนี้มันยังไม่งอม
โอ้ย
โอ้ดูสิลูกใหญ่มากเลยทุกคน
แบล็คเบอร์รี่ป่า
นี่จ้ะ นี่คุณพี่
แป้งก็แป้งเนาะเปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวไม่อร่อยอ่ะ ถ้าคนชอบ
มันเปรี้ยวซ่าเปรี้ยวซีดเลยใช่ไหม
ถ้าคนชอบเปรี้ยว
เพราะคุณพี่ก็ชอบเปรี้ยวๆไม่ใช่เหรอเอาไปอะไรนะเอาไปอะไรนะเอาไปกวนน่ะ
โอ้ยถ้ากวนกินไม่ไหวค่ะเปรี้ยวขนาดนี้
เลิศเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าไปตำมันก็โอเค
ใช่ไหมเก็บไปตำ
โอ้ถ้าตำแล้วแซ่บ
นี่ มันไม่มีหนามดังนั้นเรามันเก็บสบายหน่อย
ใช่ไหม ถ้าเอาไปตำนะโอเคเลย
เนี่ยทุกคนดูสิป๊าด
โอ้ยเปรี้ยว
นี่ดูสิมันเป็นลูกแบบ
เปรี้ยวเข็ดฟัน
หลายหน่วยหลายอะไรนี่ทุกคน
โอ้แต่วิตามิน
เยอะมากวิตามินเพียบเลยนะทุกคน
เพียบเลยเนี่ย ลูกมันใส่เม้งเลยเนาะ
ใส่เม้งใส่มงใส่เม้งเลย โอ้ดูเดินเข้ามาข้างในทุกคนปีนี้ของปีนี้นะ
ป๊าดลูกใหญ่อะแต่มันเปรี้ยวอะไม่เหมือนของป่าเนาะ
ลูก มันยังไม่สุก นี่
โอ้ยดำขนาดนี้ยังไม่สุกอีกเหรอ
ยังไม่สุกมันต้องให้มัน เห็นทุกคนดูสิคุณพี่ดูสิเนี่ย
โอ้
ดูสิเปรี้ยวๆไม่ต้องเก็บใส่ปากนะคะ เปรี้ยวๆนี่เก็บใส่ปากดีดี
เนาะ ลองดูไง ไปเจอลูกนิ่มๆเผื่อมันจะงอมมันจะไม่เปรี้ยว
เนี่ยทุกคน นี่
ก็คือเปรี้ยวล่ะ
เห็นไหมสวยไหมทุกคน
ป๊าดร่วง
มาเก็บแบล๊คเบอร์รี่นะจ๊ะเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะจ๊ะ
เปรี้ยว เปรี้ยวแบบ
นี่อุ้ย โอ้ดูสิลูกนี้ใหญ่มากคุณพี่ขาดูสิ
เนาะเห็นแล้วแหมมัน
นี่
แต่มันเก็บมันนะพูดถึงว่า
เห็นแล้วอยากเก็บเนาะเห็นแล้วสนุกสนาน
ใช่เห็นแล้วมันแบบน่าเก็บ
อ้าวนี่จะป้อนเนี่ยป้อนเอาอ้าปากอันมา
ค่ะค่ะคุณน้องค่ะขอบคุณนะคะ
อ้าปากค่ะ
ประจำโดนน้องแกล้ง
อุ้ยเสียงดัง เสียงดังมากเขาจะว่าอีลาวสองคนที่มาทำอะไรกันอยู่แถวนี้ มาเดินเข้ามาทางในคุณพี่ขาเยอะมากเลย
หัวสั่นหัวคลอน คุณน้องแกล้งคุณพี่ คุณผู้ชมโดนแกล้ง
เลิศเนาะดูสิโอ
โอ้แต่มันลูกให้ญ่เนอะแต่มันน่าเก็บ
ย ลูกใหญ่ล่ำบึกน่าเก็บสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
แต่มันเปรี้ยว เปรี้ยวอะไรกระดกเอ่ย
ไม่เข้าใจ
<laughs> หนูไม่มีกับเขาละแส
นี่มาทางนี้มาทางนี้คุณพี่มาทางนี้นี่เห็นเยอะเลยนี่
เดี๋ยวที่ตรงนี้เนี่ยลูกดำๆเนี่ย
โอ้ลูกดำๆมันมีเยอะแยะเลยทุกคน พี่น้องมาดูสินี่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  แต่ละลูกจ้ะ
อุ้ยเอาไปตำไหม ถ้าเปรี้ยวขนาดนี้น่าจะไปตำแล้วล่ะเรา
โอ้ยนี่ไงเต็มไปหมดเลยนะทุกคน คุณพี่จะเอาไปตำนะคะ
โอ้ยโรยพริกเกลือ
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
เติมน้ำปลาก็เหลือแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยคุณน้องค่ะ
เลิศหรูอลังการโอ้ยล่วงล่วงล่วงกูจะเก็บมาแต่ละลูก
วิตามิน A ถึง Z เลยค่ะท่านผู้ชม
คุณพี่บอกวิตามิน A ถึง Z คุณพี่มาเก็บฝั่งนี้แสงมันจะได้สวยๆ
โอ้ยค่ะค่ะค่ะ
นี่มาเก็บฝั่งนี้แสงมันจะได้สวยๆ
วิตามิน A โอ้ แม่เจ้า ดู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 
ดูนะคะดูใกล้ๆนะคะ
ดูดิ
อ่ะใส่หม้อค่ะคุณพี่ขา
ลูกใหญ่ลูกโตใส่กระป๋องกระแป๋งเรา นี่ โอ
นี่ไง้
ยรวยหน่วยใหญ่หน่วยโต
นี่ไง
อันนี้น่าจะอร่อยนะ
เทสเลยค่ะสองลูกเลยค่ะคุณพี่สองลูกเลยค่ะ สองลูกแล้วนะคะ ได้ดูหน้าเป็นยังไงบ้างหวานนะคะ
อันนี้โอเคเพราะว่ามันนุ่มแล้วไง
ใช่ไหม
ถ้ามันยังแข็งๆอยู่มัน
นี่เห็นไหม ท่านผู้ชม
จะเปรี้ยว แต่ก็เปรี้ยวอ่ะ
แต่ก็เปรี้ยวใช่ไหมฮะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ ผวยอ่องยองแองแยง
หวานค่ะหวานไปหมดเลย เหลือแต่เปรี้ยว
สนุกสนานเนาะ
หวานค่ะหวานหวานไปหมดเลยเหลือแต่เปรี้ยว
นี่ โอ้ยมันเยอะมากเลยนะทุกคนนะมาดูนะ
หวานหายไปไหนหมดจ้า
เยอะดีไหมคะ
แม่เจ้า
แต่ลูกแดงๆสวยๆเต็มไปหมดเลยต้องดูใกล้ๆนะเนาะดูสิในมือ
ดูสิ ส่งไปเมืองไทยแล้วนะคะ
จุ๊บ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 
รับนะ รับนะ
เนี่ยเต็มไปหมดเลย
เปรี้ยว เปรี้ยวบอกไม่ถูกเรา
ใช่ไหมคะ
เหมือนมะนาว
โอ้ยเหมือนมะนาวเลยเหรอ
ใช่พี่ไม่ว่า
ทุกคนดูสิ
เหมือนมะนาวอ่ะ
มันกำลังจะสุกเดี๋ยวมันสุกแล้วจะพามาจัดนะทุกคนนะ เนี่ยดูสิ
เขาเปรี้ยวแบบมะนาวเลยอ่ะ วิตามินซีเพียบเลยเนี่ยพี่ว่า
อ่ะชิมก่อนไปอ่ะชิม
โอ้ยชิมไม่เอาอะกลัว
คุณพี่ชิมเยอะๆคุณพี่ชิม เอาสักสองลูกพอ
มะนาวมะนาวเรียกพี่ หมูน้ำตาลเล็ดเลยคุณผู้ชม อร่อย หวานไปหมดเหลือแต่เปรี้ยว